Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็วันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ ก็เสาร์นี้เป็นเสาร์สุดท้ายของปีนี้นะครับ ก็จะถือโอกาสแล้วกันนะครับ สิ้นปีไม่ได้มี book review เกี่ยวกับผู้ประกอบการวันหยุด ไม่ได้มีเนื้อหาอะไร แต่ว่าอยากจะมาสะท้อนคิด การทำผู้ประกอบการวันหยุดของตัวเองแล้วก็ของเพื่อนๆที่ฟังรายการนี้ แล้วก็จะพูดถึงแผนในปีถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ ก็เริ่มต้นจากที่มาที่ไปหลายคนอาจจะเพิ่งเข้ามาฟังก็ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของรายการนี้เนี่ย มายังไง ในการทำ Nopadol's Story ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็น Nopadol's Story อย่างเดียวเลย ก็คือ เจ็ด วันเนี่ยก็จะมี book review มีอะไรไม่ได้ไม่ได้แบ่งแยก จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยได้คิดว่าเออเราอยากที่จะ ลองทำรายการพิเศษขึ้นมา แล้วรายการพิเศษแรกที่เราทำก็คือรายการนี้ผู้ประกอบการวันหยุด ถามว่าที่มาที่ไปทำไมผมถึงเริ่มทำ ก็ต้องเล่าให้ฟังต่อว่ามีหลายคนนะครับ ที่มีคำถามส่งมาว่าอยากเป็นผู้ประกอบการแต่ว่ากลัวว่าลาออกแล้วเนี่ย แล้วมาทำแล้วมันจะไม่ work ไม่ work ในที่นี้ก็คือทำแล้วอาจจะรายได้น้อย แล้วก็ เขามีภาระทางการเงิน เช่นมีหนี้บ้านหนี้รถยังมีคุณพ่อคุณแม่ที่เขาต้องเลี้ยงดูมีลูกๆที่ต้องส่งเรียนอะไรเยอะแยะมากมายทำไงดี แต่ถ้าเกิดไม่ออกมาก็คงไม่มีทางที่จะเป็นผู้ประกอบการได้ เพราะ ทำงานประจำก็เบื่อเซ็ง ไม่อยากทำแล้ว มันก็เป็น ทางทางเลือกที่ยากลำบากว่าออกก็เสี่ยง ไม่ออกก็คงต้องเป็นแบบนี้จนเกษียณหรอ เราคงไม่มีทางทำตามฝันแล้วใช่ไหม ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เลยแนะนำ หลายคนที่ถามมาแบบนี้ว่าทำไมเราไม่ลองทำวันหยุดล่ะ เรายังไม่ต้องเสี่ยงไง ถ้าทำแล้วดูท่าทางมันจะไม่ใช่ ก็ยังไม่ได้เสียงานอะไรไป เพราะว่าเรายังไม่ได้ลาออก ถ้าทำแล้วดูว่าจะใช่ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ สุดท้าย มันใช่แน่ๆ ตอนนั้นจะตัดสินใจลาออกมาก็ไม่ค่อยเสี่ยงละ เพราะว่ารายได้มันเห็นๆละว่ามันทำได้ มันไม่ใช่แค่รายได้อย่างเดียวนะครับ ความรู้สึกเราเหมือนกันนะ ไอ้ที่เราว่าชอบชอบอะพอมาทำจริงชอบจริงเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ถ้าไม่ไม่ทำคิดว่าสนุกไง แต่ว่าทำจริงอาจจะไม่สนุกก็ได้ไง ก็เลยเป็นที่มาของของการคำแนะนำว่าเป็นผู้ประกอบการวันหยุด พอแนะนำไปเรื่อยๆนะ ตัวเองผมเองก็มาสะท้อนคิดตัวผมว่า เออ จริงๆตัวผมผมก็เป็นผู้ประกอบการวันหยุดมาตลอดนะ ผมมีงานประจำเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แล้วผมก็ทำงานประจำอย่างเต็มสเกลเต็มที่ แต่ผมออกหนังสือมาแล้ว ยี่สิบ เล่ม เอาเวลาไหนอะก็เวลาที่ไม่ได้เป็นเวลางานประจำ ผมเขียนหนังสือตอน ค่ำๆหรือไม่ก็วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ เป็นเวลาข้างนอก ผมยังทำอะไรอีกหลายอย่างที่พอมาตกผลึกทีหลัง อันนี้ทำมาก่อนนะครับ ว่าเออมันก็เข้าข่ายของการเป็นผู้ประกอบการวันหยุด ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะเอาแนวคิดของตัวเอง ที่เราทำเป็นผู้ประกอบการวันหยุดมาตลอดเนี่ย เอามาเล่าให้กับคนอื่นฟัง จึงตัดสินใจว่าจะจัดรายการนี้ เป็นหนึ่งรายการพิเศษอยู่ใน Nopadol's Story ตอนนั้นน่ะตัดสินอยู่ว่าเอ๊ะจะเอาวันไหนดี ก็ตกผลึกว่าผู้ประกอบการวันหยุดก็ต้องจัดวันหยุดดิ ก็เลย ยึดวันเสาร์เช้าเป็น จริงๆมันผมผมลงทุกวันเสาร์นะเสาร์เช้าแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าคนฟังแต่เขาอาจจะฟังวันจันทร์เช้าก็ได้นะแต่ว่า เสาร์เช้าก็เป็นวันที่ผมจะลงผู้ประกอบการวันหยุดมาทุกตอนนะ เป็นรายการที่เก่าแก่ที่สุดใน Nopadol's Story นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการวันหยุดน่าจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าตอนตอนนี้สองร้อยสี่สิบเก้าตอนก็คือสองร้อยสี่สิบเก้าสัปดาห์นะครับถ้าเอาง่ายๆนะหารด้วยห้าสิบสองอ่ะเพราะว่าปีนึงเนี่ย มันมีห้าสิบสองสัปดาห์เนี่ย ก็เกือบห้าปีละ สี่จุดเจ็ด ปีหารเครื่องคิดเลขโดยประมาณก็เกือบห้าปีละ จริงๆหลังจากนั้นเนี่ยผมยังมีรายการอื่นๆอยู่นะเช่นเคยทำ โอ เค อาร์ Weekly อยู่สองปีนะครับปัจจุบันก็มีรายการประจำคือ เอ็ม บี เอ Weekly ก็ทำมาครบสองปีแล้วนะครับหรือ Sunday Reflection ก็ทำมาพร้อมๆกับ เอ็ม บี เอ Weekly แต่ผู้ประกอบการวันหยุดนี้อยู่มานานที่สุดนะครับ คราวนี้อยากที่จะสะท้อนออกมานี่คือที่มาที่ไปเล่าเรื่อง เอ่อหลังจากที่ผมทำผู้ประกอบการวันหยุดก็แน่นอนเล่าเป็น แนวคิดของตัวเองวิธีการทำซึ่งซึ่งก็เคยเล่าไปแล้วนะครับที่เป็นตัวย่อว่า PALM P A L M S ก็คือ เร็วๆนะ ทำอะไรที่มันมี passion ตัว P ทำอะไรที่เรามีความสามารถคือ ability คือตัว A ทำอะไรที่ใช้เงินลงทุนน้อยเป็นตัว L low investment ทำอะไรที่มันได้เงินคือตัว M คือ money และทำอะไรที่มันขยายได้โดยไม่ต้องไปผูกโยงกับตัวเราหรือเวลาเราคือ S คือ scalability นะครับก็ ทำไปทำมาจนกลายเป็นหนังสือเล่มนี้เลยชื่อนี้เลยผู้ประกอบการวันหยุดนะครับก็น่าจะสองปีแล้วนะ วางจำหน่ายไปแล้วเรียบร้อยนู่นนี่นั่น คราวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไม่ได้เป็นแค่เอาแนวคิดตัวเองผมเริ่มไปอ่านหนังสือ บางเล่มก็เป็นเรื่องผู้ประกอบการวันหยุดบางเล่มก็เป็นเรื่องธุรกิจ ก็เอามาแบ่งปันเอามาเล่าให้กับผู้ฟัง ในรายการนี้มาตลอดเกือบห้าปีที่ผ่านมา สิ่งที่ดีใจคือผมเริ่มได้ได้เห็นผลลัพธ์ ซึ่งผลลัพธ์ที่ผมได้เห็นเนี่ยก็ต้องขอบขอบพระคุณนะครับ หลายคนที่กรุณา inbox มา เล่าเรื่องราวของเขาให้ฟัง ว่า แต่ก่อนหนูเคยอยากเป็นผู้ประกอบการแต่หาทางออกไม่ได้ แต่ว่าสุดท้ายมาฟังรายการนี้ก็เลยเจอทางออกว่าเราเริ่มทำวันหยุดก็ได้นี่ ก็เลยเริ่มลงมือทำอะไรในวันหยุด ตอนนี้หนูมาเป็นผู้ประกอบการเต็มตัวแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จมากเลย ต้องขอบคุณอาจารย์โน่นนี่นั่น ซึ่งผมก็จะพูดว่าจริงๆการประสบความสำเร็จเนี่ยขึ้นอยู่กับท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ขอบคุณนะครับที่ท่านกรุณาให้เกียรติ บอกว่าจุดเริ่มต้น เล็กๆอันนึงก็คือผมที่มาเล่าให้ฟังในรายการนี้ หลายคนก็ ทำเป็นผู้ประกอบการวันหยุดมาหลายปีแล้ว ซึ่งพอมาฟังรายการนี้ก็เกิดไฟ แล้วก็ทำจนสำเร็จ หลายคนก็ยังคงเป็นผู้ประกอบการวันหยุดไปเรื่อยๆ อย่างตัวผมอะ่ะ ผมก็ไม่ได้มีความฝันว่าจะออกมาเป็นผู้ประกอบการเต็มตัวนะ แต่ผม enjoy กับ การเป็นผู้ประกอบการวันหยุด แล้วคิดว่าก็คงอาชีพหลักผมก็คงเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยจนเกษียณแหละ นะครับ แต่ผมก็คงทำอะไรในวันหยุด ต่อไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้สิ่งที่อยาก reflect ในปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีก่อนหน้านั้นก็คล้ายๆกันเนี่ย ผมทำอะไรบ้างที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุด จริงๆเคยจัดเป็นตอนๆเลยนะครับ แต่ละอาชีพที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุดของผมอะ ว่าผมทำอะไรบ้าง แต่ว่าวันนี้ขอ reflect อย่างแรกครับผมเป็นนักเขียน ผมใช้เวลาผมบอกแล้วเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เวลาตอนเย็น ที่ผมใช้เขียนหนังสือนะเพราะว่าวันกลางวันเนี่ย ถ้าตอนเช้าทำไมไม่ค่อยเขียน ตอนเช้าผมอ่านหนังสือเป็นหลัก แล้วก็ ปกติไปสอนไง มันไม่มีเวลาเขียนอะ ก็จะใช้เวลาช่วงเวลาตอนเย็นกลางคืนนะครับ เขียน นะครับ เอ๊ะแต่เห็นอาจารย์ลงโพสต์ตอนเช้าอ่า schedule โพสต์ไว้นะครับ ก็ก็ก็ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนเย็น ผมเขียนหนังสือมาแล้ว ยี่สิบ เล่ม วันหยุดล้วนๆนะครับ ผมไม่ใช่นักเขียน full time นะครับ โหอาจารย์ทำไมเขียนได้เยอะ เขียนต่อเนื่องครับ เขียนทุกวันมันจะได้แบบผมนี่แหละ ก็ก็ใช้เวลาวันหยุดนะครับ มีรายได้ไหมก็มีรายได้จากการเขียน อันที่สองผมเป็นวิทยากร วิทยากรก็ใช้เวลาวันหยุดวันว่าง นะครับ เอ๊ะเห็นอาจารย์เคยไปเวลาวันธรรมดา เอ่อถ้าเป็นงานที่เป็นเวลา ธรรมดาก็ต้องขออนุญาตให้ทางหน่วยงานองค์กรบริษัทส่งหนังสือเชิญไปที่คณะ ซึ่งอันนี้ก็ทำกระบวนตามกระบวนการทั่วไปนะครับ คณะก็ถ้ามันไม่ได้ไปซ้อนกับวัน เรียน จะเรียกอะไรนะวันวันสอนของผมในวิชาที่ผมมีอยู่เนี่ยเขาก็จะอนุมัตินะครับ ซึ่งซึ่งก็เป็นภารกิจหนึ่งของอาจารย์อยู่แล้ว แต่ก็ก็จะผ่านกระบวนการพวกนั้น แต่วันวันหยุดเนี่ยจัดคอร์สจัดอะไรต่างๆเนี่ย เป็นวิทยากรต่างๆเนี่ยก็ทำนะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เป็น ผู้ประกอบการวันหยุดที่ผมทำมาต่อเนื่องนะครับ แต่หลังๆเนี่ยก็พยายามจะไม่จัดพวกนี้วันเสาร์อาทิตย์เพราะ จำไม่รู้ใครจำได้หรือเปล่านะปีที่แล้วนะผมตั้ง โอ เค อาร์ ไว้ข้อหนึ่งก็คือจะอยู่บ้าน <laughs> เพราะว่า เอ่ออยากใช้เวลากับครอบครัว ลูกๆก็ จะไปเรียนต่อเมืองนอกกันหมดแล้วครับก็ก็ก็ไม่อยากให้วันเสาร์อาทิตย์พ่อไม่อยู่เลยวันจันทร์ถึงศุกร์เขาก็ไปเรียนใช่ไหมผมทำงานใช่ไหมเสาร์อาทิตย์พ่อก็ไปทำงานผมไม่เจอพ่อเลยก็ไม่อยากก็ปีที่แล้วก็เป็นปีที่เราก็พยายามจะไม่ไม่รับงานวันเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ แต่ก็ก็ก็มีหลุดมาบ้างนะมีหลุดมาบ้างเพราะนั้นนอกจากเป็นนักเขียนแล้วเนี่ย อันที่สองก็คือการเป็น จะเรียกว่าเป็น วิทยากรแล้วกันนะครับ ผมใช้เวลาวันหยุดครับ อันที่สามเป็นที่ปรึกษา ผมรับงานที่ปรึกษาที่เกี่ยวข้องกับ โอ เค อาร์ เค พี ไอ ถึงแม้ว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าก็ไม่อยากจะใช้เวลาเยอะมากแต่ก็ก็รับมาแล้วก็ใช้เวลาในวันหยุด งานที่ปรึกษาก็รับผ่านคณะนี่แหละนะครับแล้วเวลาที่ทำส่วนใหญ่ก็วันหยุดเองเหมือนกันเพราะว่าอย่างวันธรรมดาเนี่ยสอนก็หมดละสอนประชุมต่างๆนานาก็หมดละก็ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์นี่แหละทำงานที่ปรึกษาต่างๆนะครับ ก็ก็ทำมาตลอดนะทำมาตลอด อีกงานนึงผมผมขอรวบเรียกว่าเป็น Content Creator แล้วกันเนาะซึ่งมีหลากหลายมากนะ Content Creator เนี่ยอย่างจริงๆ Podcast เนี่ยก็ถือเป็นผู้ประกอบการวันหยุดได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าถึงแม้ว่าเป้าหมายมันไม่ใช่ผู้ประกอบการนะครับแต่ก็ก็ต้องบอกว่ามันก็มีรายได้เข้ามาบางส่วน นะ สปอนเซอร์เข้ามาบ้างนะครับหรือการลง Nopadol's Story Podcast ผ่าน YouTube ซึ่งก็มีคนติดตามอยู่ประมาณสัก เจ็ดหมื่น กว่าคนเนี่ยมันก็จะมีค่าโฆษณาที่ YouTube แชร์มาให้ ระดับหนึ่งไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็ถือว่ามันเข้าข่ายผู้ประกอบการวันหยุด ใช้เวลาวันว่างหมดเลยนะครับวันที่เราเย็นๆนะผมอัดพอดแคสต์เนี่ยช่วงเวลาสักประมาณทุ่มหนึ่ง สองทุ่มสามทุ่มแล้วแต่วัน แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับที่ที่มีการอัดช่วงที่ จะเดินทางไปต่างประเทศไปไหนไกลๆหรือแม้กระทั่งไปต่างจังหวัดเองเนี่ยผมก็มีการอัดเผื่อไว้ก็ใช้เวลาว่างเนี่ยครับในการอัดอันนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์เพจ ที่ผมเขียนบทความ book review หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็นำมาซึ่งมันก็จะจะได้สปอนเซอร์บางครั้งบางคราวซึ่งมันไม่ใช่ไม่ใช่ไฮไลท์ผมนะแต่ว่า ผมก็จะเรียกว่ามันก็มันก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่ง ที่มันทำให้เกิด เกิดเกิดขึ้นในการทำสิ่งพวกนี้ก็เป็น content creator รวมทั้งคอร์สออนไลน์ หลายๆที่เลยนะครับ ได้กรุณาเรียนเชิญทำเป็น สิบ สิบ คอร์สเลยแหละ ก็ใช้เวลาวันว่างเนี่ยแหละครับ ที่ไปอัด คลิป ต่างๆนะครับ แล้วก็ลงเป็นคอร์สออนไลน์ ซึ่งก็ก็มีรายได้เข้ามา ตลอด เพราะว่ามีคนมีคนดูปุ๊บเขาก็มี profit sharing มี revenue sharing ก็คือการแบ่ง ตัวค่า รายได้ที่เขาได้รับมาจากคนเรียนเนี่ยแบ่งมายังคนที่เป็นผู้สอนอะไรเงี้ย พวกนี้ก็เป็น ผู้ประกอบการวันหยุดที่ผมทำนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงดูเหมือนกับโอ้โหแล้วอาจารย์จะมีวันหยุดเหลือหรอ จริงๆผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าผมไม่ได้แบบว่าโอ้โหเสาร์อาทิตย์ไม่อยู่บ้านเลย หรือว่าเสาร์อาทิตย์นั่งทำแต่งาน คือถ้าเกิดเรารู้วิธีการทำแล้วเราพยายาม leverage จุดแข็งของเราคำว่า leverage คือใช้จุดแข็งของเราเนี่ยเป็นธีมหลัก เช่นจุดแข็งผมนะเรื่อง โอ เค อาร์ เรื่อง เค พี ไอ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สออนไลน์อย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็จะเป็น สอง เรื่องนี้เป็นหลัก ซึ่งเราเราเรามีความรู้อยู่แล้ว เราไม่ต้องไปศึกษาหาความรู้ใหม่ ถ้าผมจะต้องแบบว่าทำคอร์สออนไลน์มันทุกวิชาเลย การเงินก็ทำไฟแนนซ์ก็เอ่อ marketing ก็ทำการตลาดก็ทำ ทำทุกเรื่องเลยเนี่ยผมไม่มีเวลาแน่นอน แต่เนี้ย ผมใช้ core competency หรือว่าความสามารถหลักของผมคือเรื่อง โอ เค อาร์ เค พี ไอ เป็นหลัก Balance Scorecard เป็นหลัก หนังสือผมก็เขียนเรื่องนี้ เอ่ออะไรล่ะ ที่ปรึกษาผมก็ทำเฉพาะเรื่องนี้ ผมไม่ได้แบบว่าให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่อง ถ้าทำแบบนั้นผม burnout แน่ๆ เพราะว่าผมไม่มีเวลา นะครับ หรือหรือผมชอบเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว ผมก็โชคดีที่ผมชอบอ่านหนังสือ เพราะนั้นเวลาผมเขียนคอนเทนต์ที่ผมบอกว่าเป็น content creator เนี่ย ผมไม่ได้เขียนคอนเทนต์เรื่องท่องเที่ยวไง ถ้าเรื่องท่องเที่ยวผมก็ต้องไปหาข้อมูลเรื่องท่องเที่ยวมาเยอะเลย แต่คอนเทนต์ที่ผมเขียนคือ book review ส่วนใหญ่ ก็ผมอ่านอยู่แล้วไง แล้วมันเพอเออมันเป็นงานอดิเรกที่ผมทำอยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงเป็นความง่าย พอดแคสต์ที่ผมจัดมันทุกวัน หกเจ็ด ปีแล้วอะ่ะ ผมจัดได้ไง คอนเทนต์ส่วนใหญ่ท่านฟังท่านก็จะรู้ว่าเป็น book review ซะเยอะ ก็ผมอ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวพวกนี้มัน leverage มันมันเลยมันเลยคือคืออย่าทำเยอะคำว่าอย่าทำเยอะคือทำมัน ห้าสิบ หัวข้ออย่างเงี้ยถ้ามันทำคนละเรื่องคนละราวเราจะเหนื่อย นะครับ แต่ท่านไม่ต้องเลียนแบบผมว่าต้องโหอาจารย์ก็ยังอยู่เยอะอยู่ดีผมเขียนอย่างเดียวได้ไหม ผมอยากเชียร์นะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยตอนแรกๆอ่ะ เริ่มเรื่องเดียวแหละ เอาเรื่องที่ท่านชอบ ท่านถนัด ที่ไม่ตามหลักการที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ เขียนหนังสือผมไม่ได้ใช้เงินลงทุนนะครับ Content Creator ผมไม่ได้ใช้เงินลงทุนนะครับ การเป็นวิทยากรการเป็นที่ปรึกษา ผมใช้ความรู้ knowledge base ทั้งเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าท่านต้องต้องทำแบบผมนะ แต่ว่าอย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเพราะมันมีความเสี่ยงสูงมาก ผมผมทำอะไรมากกว่านี้แล้วหลายๆเรื่องผมลองทำแล้วมันไม่ชอบก็ผมก็หยุดไปผมเคยไลฟ์ Facebook แต่ผมไม่ชอบเพราะว่าเวลามันต้อง fix แล้วมันไม่ flexible สำหรับผมอะ แล้ววันหยุดอะบางทีแบบอาจจะไปกินข้าวกับลูกเงี้ย คือคือลูกเขาก็ไม่ได้นัดก่อนนะแต่เขาอยากไปเราก็ไม่อยากจะแบบเออเราก็อยากไปกับเขาอะแต่แบบพอติด Facebook Live มันแบบ มันมันรู้สึกไงไม่รู้ไงแบบไปกินข้าวกับลูกไม่ได้เพราะติด Facebook Live แต่ คุณจะไปเลื่อนมันก็น่าเกลียดอ่ะคุณนัดคนต่อใครต่อใครไว้ว่าติดตามไลฟ์ได้หนึ่งทุ่มวันเสาร์นี้แล้วอยู่ดีๆบอกขอโทษนะครับผมไม่ไม่ไลฟ์แล้วขี้เกียจหรือติดภารกิจอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีกับคนที่เขาติดตามอยู่ใช่ป่ะก็ ก็ก็เลยไม่ทำ <laughs> เอาง่ายๆผมไม่ได้ว่าคนไลฟ์นะคนไลฟ์เขาทำเป็นประจำก็ทำอย่างมากผมก็เป็นเป็นแขกรับเชิญ บางคนนะครับบางคน อะไรแบบนี้นะครับก็ ฟังรายการนี้เพื่อความรู้เฉยๆก็ไม่ได้ว่ากันนะครับฟังได้แต่ถ้าใครอยากมีไอเดียปีใหม่เนี้ยลองตั้งปณิธานปีใหม่กันก็ได้ครับทำ โอ เค อาร์ ว่าจะทำผู้ประกอบการวันหยุดสักอย่างนึง ฟังอาจารย์นพดลก็มาหลายปีแล้วลองเริ่มเล็กๆอย่าไปคิดว่าจะต้องรวยเร็วภายในสามเดือนหกเดือนอย่าพึ่ง แค่มีรายได้ก็ดีใจแล้วนะครับ ผมก็ผมก็ทำอยู่เรื่อยๆนะถ้าใครตามเพจผมก็มี ขาย Gratitude Journal ประชาสัมพันธ์เลยครับใครอยากได้ก็ อยากสั่งซื้อเนาะก็เข้ามาในเพจ Nopadol's Story ได้นะพินโพสต์ไว้นะครับหนังสือบางเล่มที่ยังเหลือสต็อกอยู่ก็บอกแล้วผมก็บอกตรงๆนะเหลือเหลือเหลือเท่าไหร่อ่ะผมจะไม่ค่อยใช้เทคนิคว่าเหลือห้าเล่มสุดท้ายแต่ห้าเล่มสุดท้ายโพสต์มาเป็นเดือนเลย มันไม่ใช่ห้าเล่มหรอก ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเทคนิคนั้นแต่ใครใช้เทคนิคนั้นผมก็ไม่ว่ากันนะ เคยเคยไป collab กับบางคนเนี่ยเหมือนกับเขาบอกเดี๋ยวผม ขายให้แล้วเขาใช้เทคนิคนี้ผมไม่ค่อยสบายใจเอาตรงๆนะแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกเพราะว่าก็ไม่ไม่ได้พูดกับเขาตั้งแต่แรกเขามันก็คงเป็นเทคนิคที่เขาเรียกว่า scarcity ทำให้มันเหลือน้อย แล้วจะขายได้คนจะได้รีบสั่งซื้ออะไรเงี้ยแต่ ถ้าผมทำเองผมไม่ทำแต่แต่แต่พอไป collab กับเขาก็ไปไปยุ่งกับเขามากไม่ได้ก็พอจบก็จบกันนะผมก็โหถ้าเขาใช้แนวนี้ก็อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยตรงแนวผมเท่าไหร่แล้วกันแต่ก็ก็ไม่ว่ากันอย่างที่บอกไม่ว่ากันก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับแต่แต่ไม่ค่อยชอบตรงที่มันไม่ค่อยตรงอะนะผมผมเหลือเยอะก็เหลือเยอะครับก็มันอาจจะขายไม่ได้เพราะมันเหลือเยอะนี่แหละนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ก็บอกกันตรงๆโอเคก็ขอสะท้อนคิดการเป็นการทำผู้ประกอบการวันหยุดแล้วก็ในอนาคต ก็คงยังทำต่อ ยังไม่ได้คิดว่าจะเลิกนะมันยังมี value อยู่ก็ทำต่อแล้วผมก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับผู้ประกอบการอยู่เรื่อยๆเจอหนังสือดีๆอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับผู้ประกอบการวันหยุดโดยตรงแต่ว่ามันมันน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการวันหยุดก็จะนำมาฝากนะครับยังไม่ได้มีแพลนว่าจะเลิกปีหน้ามีแน่นอนรายการนี้ยังคงอยู่นะครับอย่าง เอ็ม บี เอ Weekly เมื่อวานลืมลืมพูดไปว่าก็ยังคงอยู่แน่ๆนะครับ เพราะว่าทำ เอ็ม บี เอ อยู่ก็คงเห็นอะไรใหม่ๆ อีก สอง ปีอ่ะผมผมวาระของการเป็นผู้อำนวยการโครงการอีก สอง ปี แล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ว่าเอ๊ะมันน่าจะหมดแล้วล่ะ แล้วผมไม่ได้ถ้าผมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการ เอ็ม บี เอ ก็อาจจะไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมามาเล่าให้ฟังมากนัก แต่อ่ะกลับมาที่ผู้ประกอบการวันหยุดก็ยังยังคงทำต่อตราบใดที่ยังทำต่อก็คิดว่านะ ยกเว้นว่าคนก็ไม่ค่อยฟังแล้ว หรือว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วซ้ำๆก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีความคิดจะเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.